ชนาธิป สรงกระสินธ์ซุปเปอร์สตาร์เบอร์ 1ทีมชาติไทย หากเอ่ยชื่อชนาธิป สรงกระสินธ์วินาทีนี้แทบไม่มีใครไม่รู้จักเขา ถึงแม้ว่าคนนั้นอาจจะไม่ใช่แฟนฟุตบอลก็ตามที เจ้าของฉายาเมสซี่เจ ชนาธิป สรงกระสินธ์เจ้าของความสูง 158 เซนติเมตร ผู้มีคุณพ่อก้องภพ สงกระสินเป็นผู้ฝึกฟุตบอลให้ตั้งแต่สมัยยังเด็ก นั่นจึงทำให้ชนาธิปมีพื้นฐานเบสิกฟุตบอลที่ดีมาก ถึงแม้ว่าเขาจะตัวเล็กแต่ถูกทดแทนด้วยทักษะฟุตบอลที่ยอดเยี่ยมปราดเปรียวคล่องแคล่วว่องไวเล่นบอลฉลาดเอาตัวรอดในสถานการณ์คับขันได้ดี มีเท้าซ้ายที่ยิงได้หนัก ชนาธิปยังเป็นนักเตะที่แอสซิสต์จ่ายบอลให้เพื่อนทำประตูได้อยู่บ่อยๆอีกด้วย เขาติดทีมชาติไทยชุดใหญ่ตอนอายุ 19 ปีในสมัยวินฟรีดเชฟเฟอร์คุมทีมในรายการ AFF Suzuki Cup ปี 2012 แต่ปีนั้นทีมชาติไทยได้แค่รองแชมป์เท่านั้น จากนั้นชนาธิปลงเล่นในกีฬาซีเกมรุ่นอายุไม่เกิน 23 ปีได้เหรียญทอง 2 สมัยติดต่อกันในปี 2013 ที่พม่าและปี 2015 ที่สิงคโปร์แถมยังไปคว้าอันดับ 4 ในเอเชียนเกมที่เกาหลีใต้ในปี 2014 อีกด้วยเมสซี่เจได้แชมป์กับทีมชาติชุดใหญ่ในรายการชิงแชมป์อาเซียน AFF Suzuki Cup 2 สมัยซ้อนในปี 2014 และ 2016 และเจ้าตัวยังได้รับรางวัล MVP หรือนักเตะยอดเยี่ยมประจำการแข่งขันทั้ง 2 สมัยอีกด้วย ซึ่งในช่วงเวลานั้นทีมชาติไทยมีนักเตะยุค Golden Generation อย่างชนาธิป สรงกระสินธ์ ชาริล ชาปุย สารัชอยู่เย็น ธารบูลเกษารัตน์ประสบความสำเร็จมากมายแข่งนัดไหนคนดูแน่นเต็มสนามเรียกได้ว่าเป็นยุคทองของทีมชาติไทยเลยทีเดียว ในระดับสโมสรชนาธิปเล่นให้กับ BC เทโรตั้งแต่ปี 2012 เขาพาทีมคว้าแชมป์โตโยต้าลีกคัพในปี 2014 ปี 2016 ชนาธิปย้ายไปร่วมทัพเมืองทองยูไนเต็ดและก็ช่วยให้ทีมคว้าแชมป์ไทยลีกได้ในปีนั้น ปี 2017 ช่วงเลก 2 ชนาธิปเจอกับความท้าทายอีกครั้งเมื่อสโมสรคอนซาโดเรซัปโปโลทีมดังจากเจลีกญี่ปุ่นได้ยืมตัวเขาไปร่วมทีมเป็นเวลา1 ปีครึ่ง ชนาธิปกล่าวว่าเจลีกคือความฝันของเขา เขาหวังว่าสักวันเขาจะต้องไปเล่นเจลีกให้ได้และเขาก็ทำได้แล้ว แต่หลายคนก็ตั้งคำถามว่าเจลีกคือลีกเบอร์หนึ่งของเอเชียชนาธิปจะปรับตัวได้หรือไม่และจะมีโอกาสได้ลงสนามหรือเปล่า การไปร่วมทีมซัปโปโรครั้งนี้หรือเป็นเพียงแค่การตลาดเท่านั้น แต่ชนาธิปไม่สนใจกับคำถามเหล่านั้นเขาตั้งใจฝึกซ้อมเพื่อทำผลงานให้ดีและการที่เขาย้ายมาในช่วงเลข 2ก็ไม่ได้ทำให้เขารู้สึกกดดันอะไรเขาได้มีเวลาปรับตัว และหลังจากนั้นชนาธิปก็สามารถยึดตำแหน่งตัวจริงของทีมได้ ปี 2018 คอนซาโดเรซัปโปโรมีการเปลี่ยนแปลง เมื่อทีมได้แต่งตั้งมิฮาโลเปโตวิชเข้ามาคุมทัพ และปีนี้เอง ชนาธิปก็สามารถยิงประตูแรกในเจลีก ในนัดที่ออกไปเยือนเซเลโซโอซาก้าช่วยให้ทีมตีเสมอ 3-3 และหลังจากนั้นชนาธิปก็โชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยม เขากลายเป็นเพลย์เมคเกอร์ของทีม กลายเป็นตัวรุกความหวังอันดับหนึ่งของทีม เป็นที่รักของแฟนบอลซัปโปโร และกลายเป็นซูเปอร์สตาร์ประจำทีมไปเรียบร้อย ในปี 2018 เขาพาซัปโปโรจบอันดับ 4 ของลีก ซึ่งถือว่าเป็นผลงานดีที่สุดในประวัติศาสตร์สโมสร และเจ้าตัวยังได้รางวัลนักเตะยอดเยี่ยมของทีมซัปโปโร ยังไม่พอ เขายังติดผู้เล่นยอดเยี่ยมเจลีกในฤดูกาล 2018 อีกด้วย ในปี 2019 ซัปโปโรจึงได้ทำการซื้อตัวชนาธิปมาร่วมทัพอย่างถาวร ด้วยค่าตัว 2.4 ล้านยูโร หรือประมาณ 80 ล้านบาท ด้วยสัญญา 6 ปี ปี 2019 ฟอร์มของชนาธิปอาจจะไม่เปรี้ยงเหมือนฤดูกาล 2018 เพราะด้วยอาการบาดเจ็บ การทำศึกหนักกับทีมชาติและสโมสร และหลายทีมรู้พิษสงเขาดีอยู่แล้ว ต้องประกบตัวมากขึ้น แต่ยังไงชนาธิปก็ยังเป็นนักเตะที่อันตรายอยู่เสมอ ที่ทีมอื่นจะประมาทไม่ได้เลย ในปี 2018 เขาเกือบคว้าแชมป์แรกบนแผ่นดินญี่ปุ่นได้ เมื่อพาทีมเข้าชิงฟุตบอลถ้วยลูวานคัพ แต่ก็ต้องพ่ายให้กับคาวาซากิฟรอนตาเล่ในการยิงลูกโทษตัดสิน หลังจบฤดูกาลมีข่าวลือตามมาว่าชนาธิปอาจย้ายไปเล่นที่ยุโรป แต่แล้วเขาก็ออกมาสยบข่าวด้วยการประกาศว่าฤดูกาล 2020 เขาจะยังคงเล่นให้กับซัปโปโรเช่นเดิม แต่ในอนาคตเราก็ไม่รู้ว่าเจลีกอาจจะเล็กไปสำหรับเขาหรือเปล่า สักวันเราอาจได้เห็นชนาธิปโลดแล่นอยู่บนแผ่นดินยุโรปก็เป็นได้